มาช่วงนี้ครับ Artist of the Week
สัปดาห์นี้ครับเป็นสัปดาห์ของผู้ชายคนนี้ครับที่ชื่อว่าคชานะครับไม่ใช่คชาพานะเป็นคชาที่เป็นนักร้องนะหรือว่าชื่อจริงชื่อนนทนันนะครับ
คชา เออ โอ้โหจะมีใครอยากจะดูไหมฮะว่าถ้าเป็นคชาพาตันเจริญนะครับผม
นี่ ยัดยัดอย่าได้อย่าได้อย่าได้อย่านะ วันนี้ครับมีตอนได้คุณงานครับชื่อตอนว่าผู้ชายธรรมดาที่ก้าวสู่ความฝันครับ
เออ ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลย
สวัสดีครับ ก็ยังอยู่กับ Kacha นะฮะในช่วง Artist of the Week ครับผม
เพราะความปลอมอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือ
มันเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะฮะสำหรับการที่จะพูดถึงตัวเองก็คือผู้ชายคนที่ชื่อคชานี้เป็นคนที่มีนิสัยแบบไหนยังไงใช่ไหมผมจะเป็นคนที่ ผิวเผินอะคนที่ไม่รู้จักเข้ามามองผมอาจจะดูเฮ้ยทำไมไอ้นี่มันเงียบวะทำไมไอ้นี่มันดูหยิ่งจังมันพูดเป็นหรือเปล่ามันมีมนุษยสัมพันธ์ไหมผมก็เป็นเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่พูดคุยพูดจาฉะฉานมีมนุษยสัมพันธ์เฮฮากับคนอื่นเหมือนกันฮะ
คิดถึงเธอในตอนเช้า คิดถึงเธอในตอนสายคิดถึงเธออีก
สำหรับเรื่องความใฝ่ฝันเอาเท่าที่ผมจำได้จริงๆน่าจะเป็นความฝันเดียวของผมที่คิดว่ามันมันเป็นอะไรที่ตัวเองรู้สึกว่าอยากจะทำต่อเรื่อยๆเพราะตอนเด็กๆก็เคยเคยลองเป็นนักกีฬาว่ายน้ำเหมือนกันนะแล้วรู้สึกว่ามันมันไม่รอดเพราะว่าในรุ่นเดียวกันเนี่ยคนอื่นจะตัวใหญ่มากแล้วมีจะมีผมในตัวเล็กอยู่คนเดียวก็เลยเฮ้ยเราลองเปลี่ยนมาทำอย่างอื่นดูดีกว่า แนวเพลงที่ชอบน่าจะเป็นเพลงป๊อปแต่ความจริงอ่ะแนวเพลงที่ชอบมันขึ้นอยู่กับช่วงอารมณ์ผมด้วยเหมือนกันนะ อย่างถ้าชอบร้องก็คงจะเป็นแนวเพลงป๊อปหรือไปร็อกบ้างฮะแต่ถ้าชอบฟังอ่ะ เวลาเรารู้สึก relax หรือสบายๆผมจะเป็นคนหนึ่งที่ชอบฟังเพลงเพื่อชีวิต ความจริงถ้าจะให้พูดถึงเรื่องความรู้สึกถ้ามันจะชัดเจนจริงๆน่าจะตอนที่ได้ติด ยี่สิบสี่ คนที่ได้เข้าไปอยู่ในบ้านตอนนั้นเป็นความรู้สึกที่ชัดเจนมากเพราะว่า เรารู้สึกเหมือนเราพยายามมาสามปีได้มั้งถ้าจำไม่ผิดแล้วเราเราได้เข้าไปเขาให้โอกาสเราเข้ามามันเหมือนแบบมันเหมือนเป็นสะพานที่แบบต่อให้เราเดินได้ไปต่อส่วนไอ้เรื่องได้ที่สามตอนนั้นผมไม่ได้ แคร์เรื่องอันดับเท่าไหร่เลยแค่รู้สึกว่าได้เข้ามามันก็คุ้มแล้ว
ตอนเย็นค่ำลงเอาอีกแล้ว เที่ยงคืนยังหวั่นไหว แค่
แล้ววันนี้นะฮะก็ทำให้ทุกๆคนเนี่ยได้รู้จักคชามากขึ้นในระดับหนึ่งนะฮะแต่ถ้ายังอยากจะรู้จักคชาต่อมีหลายๆช่องทางให้ได้ติดตามเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ก็ได้นะฮะที่ facebook dot com slash คชานนทนันท์หรือว่าจะเป็นทาง Twitter นะฮะที่คชา K A C H A underscore A F แปด นะครับ Instagram ก็ได้นะที่ K A C H A underscore Lobat L O W B A T T นะฮะยังไงก็ฝากติดตามทุกๆช่องทางของคชาไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ
โอ้ โอ้ โอ้
น่ารัก